ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบุปผารามนะครับตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดตราดนะครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับยุคสมัยของ พระเจ้าปราสาททองนะครับซึ่งในวัดนี้ก็มีความสำคัญและความสวยงามหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมในวัดนะครับพาเดินดูวัดนะครับถือว่าเป็นวัดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ครับสำหรับวัดบุปผารามนะครับตั้งอยู่ที่ หมู่ 3นะครับตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับตามตำนานนะครับประวัติเล่าว่าวัด แห่งนี้นะครับมีความเป็นมายาวนาน หลายร้อยปีนะครับตามประวัติเท่าที่ สืบได้นะครับ การก่อสร้างวัดนะครับหลวงเมืองนะครับหรือว่า คฤหบดีนะครับบ้านเกาะกันเกลานะครับคิดจะสร้างวัดจึงปรึกษาหารือกัน กับคนในชุมชนนะครับและมอบหมายให้ตัวแทนไปหาดูสถานที่ที่เหมาะสมนะครับซึ่งตัวแทนก็ได้ รับมอบหมายได้เข้ามาดูบริเวณที่ดินแห่งนี้นะครับได้กลิ่นดอกไม้หอมหวน เดินไปตามกลิ่นนั้นนะครับก็ไม่พบจึงคิดว่าน่าจะเป็นนิมิตที่ดีประกอบกับพื้นที่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่บนเนินนะครับถ้าสร้างวัดขึ้นมาน่าจะโดดเด่นนะครับจึงได้ นำเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ประสบในครั้งนี้ไปบอกกับหลวงเมืองนะครับซึ่งหลวงเมืองก็เห็นด้วยได้ลงมือเตรียมพื้นที่และสร้างวัดขึ้นให้ชื่อตามนิมิตหมายว่าวัดบุปผารามนะครับแปลว่าอารามแห่งดอกไม้หรือว่าสวนดอกไม้นะครับซึ่งในสมัยต่อมาคนก็เรียกชื่อวัดไปตามพื้นที่ที่ตั้งว่าวัดปากทางบ้างเพราะเป็นเส้นทางที่จะผ่านไป ทางตะวันตกนะครับซึ่งสมัยก่อนชาวตลาดไปทำสวนพริกไทยนะครับกันมากห่างจากวัดไปประมาณ 3-4 กิโลเมตร เรียกว่าวัดเนินหย่องบ้างเพราะบริเวณห่างวัดไปเล็กน้อยมีต้นหย่องนะครับขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก เรียกว่าวัด ปลายคลองบ้างนะครับเพราะว่าวัดแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขต หมู่บ้านปลายคลองนะครับ ซึ่งชื่อปลายคลองนี้ครับติดปากกันมานานนะครับ
พระอุโบสถวัดบุพารามนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัด
ส่วน วัดบุปผารามนะครับได้นำมาใช้เป็นทางการอีกครั้งเมื่อปี
แห่ง แรกๆของจังหวัด ตราดเลยนะครับ
พ.ศ. 2505 นะครับตามทะเบียนพระสงฆ์ที่มีบันทึกไว้นะครับโดยเมื่อปี 2504 นะครับยังเป็นวัดปลายคลองนะครับแต่เมื่อปี 2505 นะครับเป็นวัด บุปผาราม
รอบๆพระอุโบสถหรือว่ารอบศาลา
เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
นะครับ ก็จะมีนะครับ มีเจดีย์นะครับ
จากหลักฐานทะเบียนที่กรมศาสนานะครับได้ตรวจสอบเมื่อปี 2529 รับรองว่าวัดบุปผารามได้สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานะครับโดยหลวงเมืองนะครับเป็นผู้สร้างเมื่อ นี่ครับเป็นพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นพระอุโบสถ เก่าแก่มากนะครับ ตามประวัติก็ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับซึ่งตรงกับรัชสมัยของ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธบาทนะครับ มีพระพุทธรูปนะครับ และก็ภาพวาดนะครับ ด้านหลังฝาผนัง ถือเป็นวัดที่วางแลนด์สเคปได้เป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ วัดสะอาดสะอ้านมากนะครับ ด้านนั้นก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์นะครับ ไฮไลท์อย่างหนึ่งของวัดบุปผารามก็คือนะครับกุฏิเล็กนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกุฏิที่ พอเหมาะนะครับสำหรับพระภิกษุนะครับ ใช้ฝึกปฏิบัติกรรมฐานนะครับ นะครับกุฏิก็จะเป็นไม่ใหญ่มากนะครับ เหมาะสำหรับ พระภิกษุหนึ่งรูปนะครับ สามารถที่จะเข้าไป จำวัดหรือว่าปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับ ปฏิบัติกรรมฐานนะครับ เป็นกุฏิขนาดเล็กนะครับ สร้างจากไม้เนื้อแข็งขนาดกว้าง2 เมตร ยาว4 เมตรครึ่งนะครับ มีจำนวนทั้งหมด11หลังนะครับ11 หลังก็ถ้ามองดูแบบนี้ก็เหมือนกับเป็น อาคารทรงไทยนะครับ หลังคาจั่วสูง ด้านล่างก็จะ ปูด้วยกระเบื้องนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เหมาะสำหรับพระภิกษุซึ่ง เข้ามาพำนักในนี้ได้ปฏิบัติธรรมนะครับ ถือว่าเป็นกุฏิที่สร้างแบบ ถูกหลักพระธรรมวินัยนะครับ พอเหมาะนะครับ สมควรแก่สมณะสารูปนะครับถือว่าเป็น กุฏิที่สัปปายะสำหรับพระภิกษุ นะครับ ซึ่งจะปฏิบัติกรรมฐาน นะครับ ก็ลักษณะก็มีบันไดขึ้นนะครับ บันได5ขั้นนะครับ ขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับเป็นกุฏิเล็กๆมีประตูนะครับ
แต่อยู่